อัวทำธุรกิจมา 20-30 ปีก็ขายแบบเดิมก็ขายได้ตลอดทำไมจะต้องเปลี่ยนอ่ะ
โอ้โห ถามเฮียแบบนี้ดีกว่า 20 ปีที่แล้วเฮียใช้โทรศัพท์มือถือเหมือนทุกวันนี้ไหมครับ 20 ปีที่แล้วเฮียขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ไหมครับ 20 ปีที่แล้วเฮียยังใช้รถคันเดิมเหมือนทุกวันนี้ไหมครับ ถ้าเฮียยังไม่ใช้ชีวิตแบบเดิม อย่าคิดว่าลูกค้าจะใช้ชีวิตแบบเดิมนะครับ
ปรับตัวอย่างไรถึงจะอยู่รอดในโลกธุรกิจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเงินย่อยง่าย เปิดเกมธุรกิจกับ krungsri simple
เย้
เย้
อ้าวไม่ออก
มันพันอ่ะ โอเค
โอ้ยออกแล้วออกแล้วเย้
เย้ ตอนนี้นะครับเรามาถึง EP ที่ 12 แล้ว ถ้าใครเพิ่งมาดูใน EP นี้เป็นตอนแรกนะครับ กลับเข้าไปดูใน playlist ได้ เรามี 11 ตอนก่อนหน้าที่จะให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการทำธุรกิจ และเรื่องการตลาดกับทุกคนที่สนใจเรื่องนี้ โดย 3 กูรูวันนี้ครับ
ต่อครับเจ้าของร้านอาหารเพนกวินอีชาบูแล้วก็เจ้าของเพจต่อเพนกวินผู้ชายขายบริการครับ
น้ำธนทรกาญจนิสากรค่ะ ที่ปรึกษาการเงินส่วนบุคคล แล้วก็เจ้าของเพจน้ำไฟแนนซ์ค่ะ
หนุ่ยณัฐพลม่วงธรรมเจ้าของเพจการตลาดวลตอนที่ปรึกษาด้านการตลาดและ Data ครับ ตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรับตัวอย่างไรถึงจะอยู่รอดในโลกธุรกิจ ถามแบบนี้ดีกว่าคุณน้ำเริ่มก่อนบ้าง ในเรื่องของการทำธุรกิจวันนี้คุณน้ำต้องปรับตัวมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถือว่าต้องปรับตัวเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้พฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เราอาจจะต้องหาดูว่าอะไรคือสิ่งที่โลกเราต้องการ แล้วเราสามารถที่จะเซิร์ฟในส่วนของสินค้าหรือบริการอย่างไรให้กับโลกใบนี้ได้บ้าง
หาดีมานใหม่ๆอ่ะคุณต่อบ้างครับ
โหผมว่าโลกเมื่อ 3 ปีที่แล้วกับโลกปัจจุบันเนี่ยถ้าใครนั่ง time machine กลับไปคงจะงงว่ามันโลกใบเดียวกันจริงๆหรือเปล่าวิธีการทำธุรกิจวิธีการสื่อสารการตลาดการเงินทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยเราเองในฐานะธุรกิจก็ต้องเปลี่ยนตามโลกให้ทันเพราะเมื่อไหร่เราเปลี่ยนตามโลกเปลี่ยนตามลูกค้าไม่ทันลูกค้าจะเป็นคนเปลี่ยนจากเราไปหาคนอื่นครับนี่คือความน่ากลัว
เปลี่ยนไปเยอะมาก
ฉันจะเห็นว่าโลกวันนี้เราต้องปรับตัวไวต้องไหวตัวเร็วถึงจะอยู่รอดได้ เรามาดูกันที่คอมเมนต์แรกดีกว่าครับว่าคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาอยากแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง นับถือคนเริ่มธุรกิจด้วยการขายของออนไลน์ตอนนี้มากนะ เพราะขายยากสุดสินค้าแบบเครื่องสำอางเสื้อผ้าเนี่ยถ้าไม่มีจุดเด่นอยู่ไม่ได้เลย โอ้โหได้ยินแบบนี้อาฐานะคุณน้ำเป็นผู้หญิงน่าจะเสียเงินกับของพวกนี้ไม่น้อย คิดว่ายังไงครับผม
นะว่าของทุกอย่างอ่ะมันขายได้แหละ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเรากำลังขายใคร แล้วก็มันตรงกับกลุ่มลูกค้าหรือเป้าหมายของเราหรือเปล่า หรือบางทีถ้าสมมุติว่าในกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ของเราเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อจริงๆอะค่ะ เราอาจจะต้องลองเปลี่ยนกลุ่มไหมในกลุ่มที่อาจจะแบบไม่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจหรือในช่วงของวิกฤตต่างๆ แบบนี้ค่ะ
ผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเขามีตัวเลือกมากขึ้น ทุกคนหันมาขายของออนไลน์มากขึ้น แต่จำนวนลูกค้าเท่าเดิม และเงินในกระเป๋าลูกค้าน้อยลง ลูกค้าก็เลยคิดมากขึ้น การขายแบบเดิมๆ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ผล อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าโฆษณามันก็แพงมากขึ้น ฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการตลาดไปเราต้องคิดเยอะๆว่าเราจะขายใคร ขายยังไง ขายช่องทางไหน และที่สำคัญจะขายอย่างไรด้วย
จริงๆแล้วผมแอบบอกใบ้เนื้อหาส่วนนี้มีอยู่ใน EP ก่อนๆแล้วไปกดดูย้อนหลังแล้วคุณจะได้คำตอบที่ลงรายละเอียดมากกว่านี้
คอมเมนต์ถัดมานะคะก็คือจุดแข็งของเรานะคะแค่รักษาพัฒนามันอยู่เสมอและหาสินค้าหรือว่าจุดขายใหม่ๆให้แก่ลูกค้าแค่นั้นธุรกิจเราก็ไม่มีใครเทียบเท่าได้แล้วคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์นี้บ้างคะ
ในมุมผมการพัฒนาเป็นเรื่องที่ดี มันเหมือนการปรับตัว แต่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าไม่มีผู้ประกอบการคนไหนไม่ปรับตัว ฉะนั้นถ้าเราพยายามปรับตัว แต่ถ้าเราปรับตัวช้ากว่าคู่แข่ง เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ปรับตัว รู้เราแล้วก็ต้องรู้เขาด้วยและก็ต้องรู้ใจลูกค้าด้วย
เขาด้วย
โอ้โห อันนี้จริงนะผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่งเหมือนที่คุณต่อบอกครึ่งหนึ่งคือถ้าเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้เป็นถึงขนาดแบบไม่มีใครเทียบเท่าได้ถ้าเกิดคุณอยากเป็นคนที่ไม่มีใครเทียบเท่าได้คุณต้องทำงานหนักกว่าเดิมมากหรือคุณอาจจะต้องคิดหา business model หรือหารูปแบบธุรกิจใหม่ๆ
ถ้าสมมุติว่าเราสามารถรักษาฐานลูกค้าเก่าของเราทำให้เขาเนี่ยยัง repurchase กับเราได้เหมือนเดิมเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจของเรามันยังไปต่อได้ถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะแบบว่าไม่ใช่เป็น the best ที่โอ้โหไม่มีใครมาเทียบเท่าได้เลยแต่เราก็จะเป็นสินค้าและบริการที่ยังอยู่ในใจลูกค้าเสมอแบบนี้ก็คือถือว่าก็อยู่ได้อย่างยั่งยืน
เอ๊ะแล้วถ้ามีคนบอกว่าอั๊วทำธุรกิจมา 20-30 ปีก็ขายแบบเดิมก็ขายได้ตลอดทำไมจะต้องเปลี่ยนอ่ะ
โอ้โห ถามเฮียแบบนี้ดีกว่า20 ปีที่แล้วเฮียใช้โทรศัพท์มือถือเหมือนทุกวันนี้ไหมครับ20 ปีที่แล้วเฮียขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ไหมครับ20 ปีที่แล้วเฮียยังใช้รถคันเดิมเหมือนทุกวันนี้ไหมครับถ้าเฮียยังไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมอย่าคิดว่าลูกค้าจะใช้ชีวิตแบบเดิมนะครับ
เฮียคะ
เอาตังค์ไปเลยครับอย่างนี้
โอ้ขอตังค์หน่อยครับเฮีย
ยิงใส่หน้า
เฮียคะในทฤษฎีของกบต้มนะคะก็คือเราเอากบตัวหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ไปต้มน้ำนะคะซึ่งในตอนที่เราเนี่ยค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิน้ำเนี่ยบางทีเนื่องจากกบเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวได้เคยชินแล้วก็ยังทำตัวเหมือนเดิมกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยพอมารู้ตัวอีกทีนึงปรากฏว่าเราก็ไม่สามารถที่จะกระโดดหนีออกไปท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ได้แล้วอะค่ะก็จะเปรียบเสมือนกับเฮ้ยวันนี้เราไม่เห็นต้องเปลี่ยนเลยถึงแม้ว่าคนอื่นต้องเปลี่ยนแต่วันนี้ฉันยังทำแบบเดิมแล้วฉันยังอยู่ได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะค้นพบว่าบางทีมันอาจจะช้าเกินไปแล้วกับการที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ความยากคือธุรกิจของเราต้องถูกลอกเลียนแบบได้ยาก ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยีหรือ knowledge ที่มีอยู่ก็ตามทักษะด้านการตลาดเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากของธุรกิจ ความยากคือจะเอาสิ่งที่เรามีอยู่เป็นจุดเด่นมาบอกคนอื่นที่เป็นลูกค้า อย่างง่ายๆได้ยังไง
หลายคนชอบโฟกัสว่ายากจะถูกลอกเลียนแบบด้วยเทคโนโลยี knowledge แต่หลายๆ คนลืมมองงานแบบหนึ่งคืองานที่ไม่มีคนอยากทำอย่างเช่นตัวอย่างอันหนึ่งผมเนี่ยรับทำเกี่ยวกับ Data Research งานทุกอย่างที่ผมทำเป็นงานที่ทุกคนสามารถทำได้
โหมันต้องเก็บข้อมูลเยอะ clean data เยอะ
เก็บข้อมูลต้องมานั่ง clean ต้องมานั่ง prep งานพวกนี้ผมบอกทุกคนเสมอว่าคุณก็ทำได้แต่คุณแค่ไม่อยากทำเนี่ยจะกลายเป็นจุดแข็งหนึ่งที่ยากจะมีคนอยากเลียนแบบครับ
อ
อีกส่วนหนึ่งอยากฝากกับผู้ประกอบการทุกคนว่าการตลาดปัจจุบันมันไม่ใช่
ืม
support service แล้วมันกลายเป็นเหมือน core business ของธุรกิจมันเหมือนกับถ้าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่เราต้องไปฝากคนอื่นทำการตลาดเหมือนเราฝากขาคนอื่นเดินอะเราอยากฝากขาคนอื่นเดินไปตลอดหรอเรียนรู้กับมันการตลาดปัจจุบันมันมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำการตลาดง่ายๆเยอะมากแต่ก่อนเราจะทำวิดีโอทีนึงเราต้องมี production มีไฟทุกวันนี้เรามีมือถือเครื่องเดียว
ก็สามารถทำได้ละ
ตัดต่อคลิปผ่าน TikTok ได้เลยเราเห็นหลายๆคนที่เริ่มต้นธุรกิจหรือขยายธุรกิจผ่าน TikTok มาเยอะ
อืม
ฉะนั้นเปิดใจเรียนรู้กับมันอย่าคิดว่าการทำการตลาดมันเป็นเรื่องของเด็กรุ่นใหม่เราแก่แล้วเราไม่เข้าใจมันหรอกแก่ไม่แก่ไม่ได้อยู่ที่อายุแต่มันอยู่ที่ทัศนคติกับจิตใจเรามากกว่า
โอ้โห คมมาก
ว่าแล้วทำไมถึงดูหนุ่มตลอด
อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะสรุปให้ฟังก็คือว่าธุรกิจวันนี้มันมีการแข่งขันสูงมันมีการเปลี่ยนแปลงสูงฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องพร้อมปรับตัวแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
การปรับตัวในมุมผมมันอยู่ที่วิธีคิดเมื่อไหร่เราปรับวิธีคิดเราปรับทัศนคติของเราได้วิธีการมันจะหาออกมาได้เองเราจะรู้เองว่าวิธีการแบบไหนเหมาะกับเราเพราะวิธีการที่เหมาะกับเราอาจจะไม่เหมาะกับคนอื่นก็ได้ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือปรับทัศนคติตัวเองก่อน
มีวิธีการแล้วมีทัศนคติแล้วก็ต้องมีพลังใจด้วยนะคะแล้วก็มีมุมมองนะคะต่อความล้มเหลวนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปเราทำยังไงก็ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราอยู่รอดได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยถ้าสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เราตายมันจะทำให้เราโตแล้วก็เราก็จะอยู่รอดได้ในโลกธุรกิจค่ะ
ทีนี้นะครับเราก็มาถึง EP ที่ 12 แล้วคุณต่อคุณน้ำครับมีอะไรอยากฝากถึงผู้ประกอบการคนที่คิดจะทำธุรกิจหรือคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วในวันนี้บ้างไหมครับผม
ในมุมผมเราจะเห็นว่าการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันมันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วมันก็จะยากมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีผู้เล่นเข้ามามากขึ้นแล้วก็เงินในกระเป๋าลูกค้าน้อยลงใครที่ปรับตัวใครที่ปรับตามลูกค้าได้เร็วที่สุดคนนั้นก็มีโอกาสได้ตลาดไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทักษะการปรับตัวเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ
เราอาจจะลองตั้งคำถามตัวเองว่าในวันที่เราตัดสินใจที่ทำธุรกิจ why ของเรามันคืออะไร อาจจะเริ่มต้นตรง start with why ว่าเราทำธุรกิจเพราะเรื่องนี้แล้วทำเรื่องนี้ให้มันแข็งแกร่ง หาจุดเด่นของเราให้เจอ แก้ไขข้อผิดพลาด แล้วก็หาโอกาสให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จไปได้ด้วยกันค่ะ
สำหรับผมก็คงอยากจะฝากให้ทุกคนได้ทำธุรกิจอย่างเป็นระบบเหมือนที่คุณต่อทำเข้าใจเรื่องการเงินภาษีการจัดการเรื่องไฟแนนซ์เหมือนที่คุณน้ำเชี่ยวชาญเนาะและสุดท้ายครับในแง่ของการตลาดก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่า ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงทุกวันนี้เราทำการตลาดได้อยู่ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกเวลาหรือยัง ถ้าสุดท้ายอยากจะฝากไว้คือฝากติดตามช่อง krungsri Simple นี่คือรายการเรื่องเงินย่อยง่าย เปิดเกมธุรกิจกับ krungsri Simple และก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ มากมายมาให้คุณได้เติมความรู้อยู่ตลอดเวลาครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันใหม่อีกรอบนึง
ยินดีครับ
นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เย้
เย้